วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกกะปิกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำน้ำพริกกะปิที่ เก็บไว้ได้นานมาก เราใส่กระปุกแล้วเราใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้กินได้ประมาณเป็นเดือนเลย เพราะว่า เวลาเราหิวด่วนๆอะไรเงี้ยค่ะ คือเราก็สามารถกินได้นี่นะคะ ส่วนประกอบก็จะมี พริก มีกระเทียม แล้วก็อะไรอ่ะ อันเนี้ย มะเขือพวงนะคะ มะนาว น้ำตาลปี๊บ ผงชูรสชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็อันนี้กะปิของเรา กะปิหอม แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลานะคะ เราก็จะมีน้ำต้มสุกด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราใส่อันนี้ไปเลย ใส่พริก อันนี้เผ็ดมาก เผ็ดน้อยตามชอบเลยนะคะ ใส่กะปิ ใส่ทุกอย่างลงไป ใส่ทุกอย่างนะคะ ก็คือ เดี๋ยวเราปั่นใส่ด้วยกัน ปั่นใส่ด้วยกันไปเลยนะคะ แล้วเรามา ชิมรสชาติอีกทีหนึ่ง ชอบเปรี้ยวหวาน เผ็ดเปรี้ยวหวานตามชอบเลย อันนี้น้ำตาลปี๊บนะคะ อันนี้เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปด้วยนะคะ ความหวานจะต่างกันนะ แล้วก็ ใส่ผง นัว ผงชูรสตามชอบเลยนะคะ ตึ๊บใส่ลงไป กะปิ ใครถ้าชอบหอมๆแล้วก็เอาไปย่างก่อนก็ได้นะคะ อันนี้เราไม่ย่างเนาะ เราก็ใส่ได้เลย กะปิก็ใส่ประมาณนี้ ใส่อีกหน่อยก็ได้ เพื่อความหอม นี่นะคะ ใส่ทุกอย่างลงไป เดี๋ยวมะนาวเราจะใส่ทีหลังนะคะ น้ำปลาเราก็ใส่ไปเลย ใส่น้ำปลาปุ๊บ เดี๋ยวเราจะมา ชิมรสชาติอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะ แล้วก็ใส่น้ำต้มสุก อันนี้น้ำต้มสุกแต่ว่ามันก็ ให้มันอุ่นๆนะคะ แล้วเราก็ใส่ น้ำต้มสุก อุ่น เทใส่ถ้วยกันนะคะ เราจะมาชิมดูรสชาติอีกทีหนึ่ง นะคะก็จะประมาณนี้ คือถ้าใครมี เขาเรียกอะไรอะผักชีนะคะก็ปั่นใส่เข้าไปได้เลยนะ อันนี้เราไม่มีนะคะเราไม่ได้ซื้อมา อันนี้คือเวลาเราอยู่ต่างประเทศเนี่ยค่ะเราต้อง เวลาเราทำงานเราไม่มีเวลามาทำบ่อยๆนะคะเราก็จะทำแบบนี้นะคะเก็บใส่ตู้เย็นไว้ ใส่เก็บตู้เย็นไว้กินได้นานนะคะ ใครชอบตำครกกับครกก็ได้นะคะก็อันนี้คือสะดวกง่ายๆมันสะดวกแล้วมันง่ายนะคะแล้วเราก็มาชิมรสชาติแล้วก็ปรุงตามชอบนะคะ เราจะใส่มะนาวลงไป ชอบเปรี้ยวมากใส่เยอะนะคะ เปรี้ยวหวานตามชอบไม่พออะไรละ